คุณแม่ คุณแม่รอที่บ้านอยากมารอที่นี่ใช่ไหมคะแม่คะ ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ คิดว่ามาดูดีกว่า
ค่ะ
มาดูว่าเป็นยังไงอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ให้เห็นอ่ะให้เห็นกับตาว่า
ค่ะ
เขายังไงเขาไปอาจจะลอยน้ำเพราะว่ามีข่าวว่ามีผู้หญิง ชุดขาวอ่ะ
ค่ะ
ตัวเปียกน้ำ
อยู่พระราม 7
แล้วก็เดินขึ้นมา จากน้ำอ่ะ
ค่ะ
สองครั้งอ่ะ
ค่ะ
คุณแม่ก็นึกว่าใช่น้องโม
ค่ะ
ก็เลยขับรถออกมาเลย
ค่ะอันนี้คือคุณแม่ออกมาจากบ้านคือตั้งใจมารอเลย
ออกมาจากใช่ใช่
ค่ะ
ตั้งใจจะมาหลอก
ค่ะเห็น
เห็นบอก4 ทุ่มมีลางหรือยังไงบ้างครับที่คิดถึงลูกยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงครับแม่
4 ทุ่ม แปลกมากเลยปกติเราก็ คุยกันทางไลน์อะนะคะแต่วันนี้เราเว้นไป2 วันเพราะเขาไปภูเก็ต ไปเยี่ยม คุณป้าที่เขารักมาก แล้วก็วันนี้4 ทุ่มเนี่ยคุณแม่มีความรู้สึกคิดถึงลูก เออทำไมอยู่ๆคิดถึงลูกจะไลน์หา แต่ก็ไม่ได้ไลน์นะ แต่คิดถึงมาก
ครับ ตอนนั้น
4 ทุ่ม4 ทุ่มเลยค่ะ
ครับความรู้สึกณเวลานั้นเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ที่คิดถึงที่แบบไม่ได้เจอ
ก็อยากเจอคือมันไม่ได้เจอหลายวันแล้วไงคะก็อยากจะเจอ
ครับ
อยากจะเจอลูกอ่ะก็คิดว่าเออถ้าได้คุยก็จะบอกว่าคิดถึงนะลูกปกติเราก็จะบอกกันอย่างนี้
ครับ
คิดถึงคิดถึงอยู่แล้วแล้วก็ ลูกคิดว่าจะไปเจอ
ครับ
แต่ทีนี้ปรากฏว่า พอเห็นข่าวแล้วคุณแม่ก็โทรไปหาพี่เลี้ยงเขา พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงก็ร้องไห้เลย แล้วก็พูดไม่รู้เรื่องพี่เลี้ยงก็ไม่บอกคุณแม่ไม่มีใครบอกคุณแม่เลย คือปกปิด
ครับ
พี่เลี้ยงก็สุดท้ายเขาก็บอกว่าคุณแม่น้องโมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ตอนนี้กำลังตามหาอยู่
ครับ เลยตัดสินใจมาดูด้วยตัวเองเลย
ตัดสินใจมาดีกว่าดีกว่าที่เราจะไปนอนอยู่ที่บ้านมันไม่เกิดประโยชน์อะไร
ครับ
กับ หัวใจเราเนี่ยมันเต้นมันเต้นหนักมันเต้นเยอะคุณแม่มีความดันสูง นะคะแล้วก็ ต้องทานยาคลายเครียดด้วยก่อนมาเนี่ยต้องทานยาคลายเครียดมาเลยไม่อย่างนั้นอาจจะนอนไม่ได้
ครับครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุยหรือได้เจอน้องโมเมื่อไหร่ครับคุณแม่
เออเมื่อ2 วันที่แล้วค่ะที่เขาไปหาคุณป้าเขาที่ภูเก็ต
ครับ
เห็นบอกว่า
ได้คุยอะไรกันบ้าง
เขาไม่เคยไปหาคุณป้าเขาเลยนะคะมันเหมือนก็เหมือนเป็นลางเหมือนกัน เขาก็คุณป้าก็ไลน์มาบอกว่าน้องโมมาหาแล้วนะคะ อย่างวันนี้ไปกับแฟนเขา
เราได้คุยกับน้องโมด้วยไหมครับคุณแม่
กับน้องโมยังไม่ได้คุยค่ะยังไม่ได้คุย
ครับ
คือพักนี้เนี่ยเขาจะ ออกเที่ยวทุกวันเลยมันเป็นเรื่องผิดปกติ ปกติเขาไม่เที่ยว
ครับ
นะคะที่ออกทุกคืนเดี๋ยวเพื่อนคนนั้นเดี๋ยวเพื่อนคนนี้เดี๋ยวเพื่อนคนนั้น
แต่เห็นบอกว่าแตงโมว่ายน้ำเก่งใช่ไหมคะคุณแม่
แตงโมว่ายน้ำเก่งตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
อืมคุณแม่เลยเชื่อว่าก็อาจจะแบบว่ายน้ำ
ใช่ น่าจะว่ายน้ำรอดนะคุณแม่ว่า
ค่ะ
ยกเว้นแต่ว่า สู้ความกว้างของแม่น้ำไม่ไหวเท่านั้นเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะใจคุณแม่ก็อยากเห็นหน้าลูกเนาะ
เห็น
ค่ะ ก็มีความหวังตลอดไหมแม่
ความหวัง
ค่ะ พี่ล่ะคะพี่แบบก็
มีความหวังครับที่ตราบใดที่เรายังไม่เจอผมว่าน้องโมต้องปลอดภัยครับ
ค่ะ
จนกว่าเราจะเจอครับ เราและเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณด้วย
เห็นบอกว่าที่มาก็อยากเจอคนขับอยากเจอคนที่
ใช่ครับใช่ครับอยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คืออยากให้เขาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะเราก็ไม่รู้ตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ผมก็ดูจากในโซเชียลอย่างเดียวเราก็ไม่รู้เหตุการณ์จริงมันคืออะไรครับ
ค่ะคือเบื้องต้นได้โทรหาโมอะไรอย่างเงี้ยไหมคะโทร
โทรครับโทรพอรู้เขาโทรหาน้องก็ไม่มีคนรับสายครับ
สายยังติดอยู่
ติดอยู่ครับแต่ไม่มีคนรับสายคือถ้าเกิดน้องพกโทรศัพท์ไปด้วยแล้วสมมติน้องถ้าเกิดตกน้ำจริงๆผมไม่แน่ใจว่าโทรศัพท์จะติดหรือเปล่านะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ได้ติดต่อคนใกล้ชิดหรือเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดยังไงบ้างไหมครับคุณแม่
โทรหาผู้จัดการแต่ไม่ติดนะครับ
ผู้
ไม่รับสาย
แบบแปลกมากที่ผู้จัดการไปด้วยนะคะไปด้วยกันแต่ไม่ติดต่อคุณแม่เลย จนถึงเดี๋ยวนี้ แล้วก็ได้ข่าวว่าเรือที่น้องนั่งไปเนี่ย ก็หนีไปแล้ว ตามตัวไม่ได้เจ้าของเรือ
เพื่อนฝูงล่ะครับเพื่อนที่ใกล้ชิดโทรหาบ้างไหมคุณแม่
ไม่มีเลยค่ะไม่มีใครบอกเลย คุณแม่ก็เลย สันนิษฐานไม่ถูกว่าตกน้ำพลัดตกหรือว่าอะไรยังไง
ครับ
ก็
เพราะว่าทุกคนก็อยู่ดีแต่ทำไมแตงโมต้องตกไป
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็อธิษฐานกันเนาะแม่เนาะให้เจอเนาะแม่เนาะ
ค่ะอธิษฐาน น้องโมก็นับถือคริสต์
ค่ะ
แม่ภาวนาหรือนับถือหรือคิดถึงหรืออธิษฐานถึงอะไรบ้างครับแม่
ก็อธิษฐานให้รอด
ให้ปลอดภัยให้น้องปลอดภัยนะครับ
ให้รอดปลอดภัยให้เจอคุณแม่ล่ะให้มาเจอคุณแม่ อย่า
ให้น้องกลับมาพี่กับแม่รออยู่
อย่าทิ้งคุณแม่ไป
อืมใช่ใช่
อย่าทิ้งคุณแม่ไปน้องโม ต้องอยู่กับคุณแม่ทิ้งคุณแม่ไปได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณ